สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวNATNICHA CHAENGWEHA นักศึกษาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ภาคคอมพิวเตอร์และหุ่นยนต์ค่ะ วันนี้ก็จะมานำเสนอผลจากการไปฝึกงานนะคะ โดยฉันได้ไปฝึกงาน เป็นระยะเวลา 2 เดือนค่ะ คือในช่วงตั้งแต่ของวันที่ 1 มิถุนายน 2568 ถึง 31 กรกฎาคมนะคะ โดยวันที่เริ่มปฏิบัติงานจริงจะเป็นประมาณวันที่ 4 มิถุนายนค่ะ โดยวันเวลาและการทำงานนะคะ ที่ทำงานนะคะจะทำงานทั้งหมด 5 วันต่อสัปดาห์คือวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ โดยจะเริ่มเข้างานตั้งแต่ตอน 9 นาฬิกาและเลิกงานในตอน 4 โมงครึ่งค่ะ การแต่งกายนะคะก็จะเป็นชุดสุภาพแขนยาว ไม่จำเป็นต้องแขนยาวก็ได้ค่ะ แล้วก็ขายาว รองเท้าผ้าใบ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะคะ คือฉันได้ไปฝึกงานที่ Lab BU Course นะคะ ซึ่งอยู่ชั้น 6 ของตึกคณะวิศวกรรมศาสตร์ อยู่ภายในมหาวิทยาลัยกรุงเทพเลยนะคะ เข้ามาที่ตึกวิศวะ ขึ้นลิฟต์ไปชั้น 6 ค่ะ อยู่ห้อง B4601 ค่ะ โดยก็จะมีเว็บไซต์ขององค์กรเป็นเว็บไซต์ BU Course นะคะ ซึ่งเป็นของมอ แล้วก็เบอร์โทรกับแฟกซ์ที่สามารถติดต่อได้ตามนี้ค่ะ จะเป็นแลบที่มีส่วนใหญ่จะเป็นรับนักศึกษาแลกเปลี่ยนจากต่างประเทศมาทำการวิจัยต่างๆนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องแสงค่ะ ส่วนในโปรเจกต์ที่ได้รับผิดชอบดูแลก็จะเป็นในเรื่องของการพัฒนาระบบ GBSAR นะคะ อันนี้คือข้อมูลของผู้ที่รับผิดชอบดูแลการฝึกงาน แล้วก็เป็นผู้ที่คอยดูแลเรื่องการวิจัยนะคะ คือเป็นดร.ภูมิพัฒน์แสงอุดมเลิศค่ะ เป็นอาจารย์ภายในมหาวิทยาลัยด้วยค่ะ ส่วนท่านนี้คือผู้ที่รับผิดชอบดูแลการวิจัยนะคะ ดร.วริศ มุฮัมเหม็ดค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นภาพตรงทางเข้าของหน้าห้องนะคะ ในส่วนของงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ ก็จะมีการใช้โปรแกรม Offset สร้างค่าสัญญาณแบบเชิงเพาการเขียนโปรแกรม GNU Radio ในการส่งและรับสัญญาณเรดาร์ ทำการสร้างและทดลองอุปกรณ์ส่งและรับสัญญาณเรดาร์ การทำรางเลื่อนและควบคุมการเคลื่อนที่นะคะ ในส่วนนี้นะคะเราได้เรียนจากอาจารย์ภูมิพัฒน์นะคะ ในเรื่องของสมการและที่มาว่าเราควรจะสร้างเชิงเพายังไง โดยเราได้ใช้สมการของ exponential i pi alpha t ยกกำลังสองนะคะนำมาคำนวณซึ่งในการจะทำเรื่องนี้เราก็จะต้องเราได้ใช้ทักษะในด้านของโปรแกรมค่ะ แต่ว่าก็มีการเรียนรู้เพิ่มนะคะเนี้ยเราจะนำค่าเวกเตอร์ตรงนี้นะคะ มาใช้ในการส่งให้กับตัว เรามาใช้ในการส่งกับในตัว GNU Radio นะคะ ก็คือในส่วนของ GNU Radio ใช้ในการส่งรับสัญญาณ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวซอฟต์แวร์ที่ใช้เชื่อมกับอุปกรณ์จริงอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ที่เราใช้ก็คือตัว HackRF1 นะคะ ตัวในส่วนของโปรแกรม GNU Radio จะมีบล็อกสำเร็จ แล้วก็ตัว Python Block นะคะ ที่เราเขียนโปรแกรมภาษา Python ลงไปเพื่อสร้างบล็อกการทำงานใหม่ขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นการใช้ทักษะในด้านของภาษา Python ค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมตัวรับสัญญาณนะคะ ก็คือในตัวส่งนะคะ เราได้ค่า shape pulse ที่เป็นเวกเตอร์มาเนาะ เราก็จะนำไอตัว shape pulse ที่เป็นเวกเตอร์ตัวนี้ส่งให้ตัว HAP RX1 ส่งออกไป ทีนี้คือหลักการของโปรเจกต์ที่เราทำการศึกษาอยู่นะคะ คือการเราต้องการให้ตัวส่งสัญญาณนะคะ ส่งไปแล้วเมื่อสะท้อนวัตถุแล้วสะท้อนกลับมา อ่านค่าที่ได้ค่าจะ peak กว่าในตำแหน่งที่มันไม่มีวัตถุค่ะ ทีนี้เราก็เลยต้องมีตัวรับแล้วมาอ่านค่า ในตัวรับของเราก็จะรับค่ามานะคะ แล้วก็เรานำมาวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ เพื่ออ่านค่า แล้วเราก็จะเห็นเป็นภาพสัญญาณที่มัน peak ขึ้นมาในกรณีที่มันเจอวัตถุ ขออภัยไม่ได้มีภาพแนบมา ก็ถัดมาคือในการทำการสร้างและทดลองอุปกรณ์ส่งและรับสัญญาณเรดาร์นะคะ เราก็จะมีการสร้าง antenna เพื่อใช้ในการส่งและรับสัญญาณเรดาร์ อันนี้คือตัวกล่อง ส่งสัญญาณเรดาร์ที่เราเชื่อมกับคอมพิวเตอร์นะคะ คือตัว HackRF1 ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะใช้วัสดุเป็นอลูมิเนียมค่ะ แล้วก็เป็นการส่งและรับสัญญาณในรูปแบบต่างๆ เพื่อที่เราจะนำไปวิเคราะห์ในขั้นถัดไปนะคะ ถัดมาคือในส่วนของงานการทำรางเลื่อนและการควบคุมการเคลื่อนที่นะคะ ในการทำรางเลื่อนก็จะมีการออกแบบรางเลื่อน แล้วก็มีการช่วยอาจารย์หาร้านที่ขายอุปกรณ์นะคะ ทีนี้เราก็ทดลอง สร้างเป็นตัวขนาดเล็กก่อนว่า ใน ตามหลักแล้วอะ ตามความเข้าใจเราแล้วมันสามารถที่จะเป็นไปได้ไหมก่อนที่จะซื้อชิ้นงานอันใหญ่มาทำจริง ๆนะคะ ซึ่งในตัวเล็กเนี้ยเราก็ถอดมาจากเครื่อง 3D Print แล้วเราก็มาประกอบแล้วก็เขียนโปรแกรม control ค่ะ โดยสำหรับในตัวเล็กนี้นะคะเรา control โดยการใช้บอร์ด GT 2560นะคะ ซึ่งเป็นบอร์ดของ ตัว 3D Printer เลยค่ะ ถัดมานะคะคือการทำ 3D Printing นะคะ มาเป็นส่วนประกอบเสริมที่บางอันเป็นส่วนประกอบเล็กน้อยหรือเป็นโครงสร้าง อย่างอันนี้นะคะ เราก็เป็นการใช้ 3D Printing ค่ะ อันนี้ก็ใช้ 3D Printing นะคะ มาเป็นตัวประกอบเสริม ซึ่งนี้ก็ใช้ทักษะการทำ 3D ค่ะ ซึ่งเราเคยได้เรียนไว้ตอนซัมเมอร์ตอนช่วงปีหนึ่งค่ะ ก็ได้ใช้ทักษะนั้น ถัดมาคือการประกอบรางเลื่อนสำหรับการใช้งานจริงแล้ว ทีนี้เราก็จะมีเรื่องของการต่อ power supply เข้ากับบอร์ด การต่อปลั๊กไฟแล้วก็การสายสวิตช์ไฟนะคะ แล้วก็มีการเขียนโปรแกรม Arduino การเช็คไฟ การ control stepper motor การควบคุมการเคลื่อนที่นะคะ อันนี้ก็เป็น 3D printing ค่ะ แล้วก็เป็นงานช่างค่ะ การยึด การประกอบ การจัดวางนะคะ ถัดมาคือการควบคุมการเคลื่อนที่นะคะ อันนี้ก็จะเน้นไปที่โปรแกรม กับตัววงจรตัวไฟนะคะ คือการควบคุมการเคลื่อนที่อ่ะ โดยตอนแรกอ่ะเราได้ใช้บอร์ด GT 2560ทีนี้เราก็ได้เรียนรู้เรื่องของการใช้บอร์ดตัวนี้ ซึ่งสำหรับบอร์ดตัวนี้นะคะ เราเขียนโปรแกรมบน Arduino IDE ค่ะ เป็นเหมือนการ control Arduino ปกติ ต่อมานะคะ คือการต่อวงจรขับเคลื่อนมอเตอร์นะคะ ซึ่งอันนี้เราจะไม่ใช้ตัว บอร์ด GT 2560แหละ อันนี้คือเป็นบอร์ดที่พร้อม แต่ว่า คือมันเกินความจำเป็นของเราในเมื่อเราต้องการใช้มอเตอร์แค่ตัวเดียวอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องใช้ทั้งหมดนี้ค่ะ มันก็เลยเกินความจำเป็น เราก็เลยมาลองต่อเองนะคะ แล้วก็จะปรับเป็นการใช้ Arduino ปกติค่ะ เป็น Arduino Uno ปกติ ทีนี้เราก็มีการต่อ แล้วก็มีการต่อ power supply เองค่ะ แล้วก็ต่อ power supply กับสวิตช์หรือปลั๊กเชื่อมใหม่เป็นอีกชุดหนึ่งค่ะ ถัดมาคือการควบคุมการเคลื่อนที่ด้วย Arduino Uno นะคะ จากตอนแรกที่เราใช้ GT 2560 ตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนมาใช้ Arduino Uno ค่ะ แล้วเราก็มีการทำ shield เองค่ะ เพราะว่าถ้าเราทำแบบนี้มันก็ดูไม่ค่อยสวย เราก็เลยมีการตีแล้วก็ต่อ อันนี้ให้กลายเป็นเหมือน shield สำหรับ Arduino Uno ที่ใช้สำหรับเรื่องนี้โดยเฉพาะ ถัดมาคือในส่วนของปัญหาและข้อเสนอแนะนะคะ ก็คือปัญหาที่เราพบระหว่างการทำงาน ก็จะมีการวัดความไกลของสัญญาณ คือในทางผู้ดูแลนะคะ ก็อยากทราบว่าตัวอุปกรณ์ที่เราทำอะสามารถส่งได้ไกลแค่ไหน เราเลยจำเป็นต้องใช้พื้นที่ที่กว้าง ทีนี้ในการใช้พื้นที่กว้างอะมันก็มีปัญหาในเรื่องของสภาพอากาศ ทีนี้เราไปใช้ตรงถนนที่เพิ่งทำหลังตึกคณะวิศวกรรมศาสตร์ของมหาลัยนะคะ ก็มีในเรื่องของรถผ่านไปมา แล้วก็เป็นช่วงเดือนที่เราฝึกงานเป็นช่วงพายุเข้าฝนตกอะไรเงี้ย ก็ในหนึ่งวันเราก็จะเจอทั้งฝนตก แดดออกลมแรงอะไรแบบนี้นะคะ มันก็เป็นปัญหาเรื่องของสภาพอากาศ แต่ว่ามาคือการเขียนโปรแกรม Robot GT 2560 นะคะ ซึ่งเราพบปัญหาในเรื่องของการดูพิน ถัดมานะคะ คือ shield ที่เราทำเองอะมีปัญหา ในตอนแรกคือเราเชื่อมแบบนี้เพราะว่าเราต้องการแผ่นปริ้นที่มีทองแดง2ด้านนะคะ แต่ว่าตอนนั้นเราหาไม่ได้ เรามีด้านเดียวแล้วต้องการให้มันเป็น shield ที่มันจะเสียบได้แบบนี้นะคะ ทีนี้พอเราเสียบแล้วตอนเราดึงออกอะมันเลยทำให้ด้านที่เป็นตะกั่วที่มันติด กับด้านนี้ที่มันยึดกับตัว Arduino แน่น พอเราดึงมันก็เลยดึงด้านที่เป็นที่เรายึดตะกั่วไว้ลงมาค่ะ มันก็เลยหลุดออกจากกัน มันเลยเป็นปัญหาเรื่องของความไม่แข็งแรงค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งปัญหาที่เราพบก็คือ ในที่ทำงานเราเป็นชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะ การใช้การสื่อสารก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็เราได้มีการ present การฝึกงานนะคะ ที่องค์กรนะคะ ซึ่งเราก็ต้อง present เป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งมันโดยส่วนตัวถือว่ามันค่อนข้างยาก แต่ว่าก็ทำมาได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพระหว่างการฝึกงานนะคะ ก็ตรงนี้เราก็ต้องประกอบ เราก็ได้มีการใช้ทักษะการใช้สว่านซึ่งเป็นครั้งแรกค่ะ แล้วก็มีการต่อวงจรเชื่อมบอร์ดเองนะคะ ก็คืออันนี้นะคะ เราต่อสายไฟเอง ต่อเดินสวิตช์เองค่ะ อันนี้ก็คือภาพที่เราได้ร่วมอบรมกับทางจิด้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพในห้องที่ทำงานนะคะ แล้วก็อย่างอันนี้ที่เราบอกว่าก็จะมีปัญหาในเรื่องของการใช้พื้นที่แล้วก็มีปัญหาของในเรื่องของสภาพอากาศ คือเราทำการทดลองอยู่แล้วฝนตกลงมาเราก็เลยต้องรีบเก็บ ทีนี้พอเราทำการทดลองไกลก็จะมีปัญหาเรื่องของไฟที่มันมาไม่ถึง อันนี้ก็คือภาพ ที่เรากำลังจะบัดกรีนะคะ อันนี้คือการบัดกรีค่ะ ที่เราจะทำชิวการ บัดกรีตัว chipboard นะคะ อันนี้คือผลงานการบัดกรีค่ะ อันนี้คือตัวที่เรานำใช้อยู่ณปัจจุบันนะคะ เป็นตัวที่เราบัดกรีเป็นชิวที่เราใช้ปัจจุบันค่ะ อันนี้ก็ตอนที่เรากำลังถอดออกมา ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ